เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับการนะครับตีบวกการ์ดกันอีกแล้วนะครับ ในคอนเซปต์เดิมอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง ซึ่งวันนี้มีสปอนเซอร์เข้ามาสดๆร้อนๆในการีน่าทอล์คห้อง เก้าสิบ นะครับผมก็จะเป็นคุณยกล้อไลนิ่งนะครับ เขาเติมเงินมาให้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมให้เขาเลือกนักเตะตัวหนึ่งในทีมผมเอามาตีบวก เงินที่เติมมาได้ทั้งหมด สาม ล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมได้เนี่ยเขาเลือกเมสซี่บวกสองของผมมานะครับ แล้วผมก็ไปซื้อเมสซี่บวกหนึ่งมาอีก สาม ล้าน นะครับ ว่าแล้วนะครับ อยากเป็นใหญ่จะต้องนิ่ง กดอัปเกรดไปก่อน นะ เราต้องมั่นใจว่าไม่แตกครับ นะครับ ต้องมั่นใจก่อนไม่แตกอย่างแรก ดูหน้าเมสซี่ไว้นะครับ ว่าหน้าตาเขาเนี่ย สองพันสิบเนี่ยหล่อเหลาขนาดไหน บวกสองก็หล่อแล้ว ถ้าบวกสามแม่งจะหล่อกว่านี้อีกหล่อกว่าเดิมเป็นเจ็ดเท่า นะครับ ก็เอาเป็นว่า อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ เอาเมาส์ไปวางที่อัปเกรดทำสูตรเดิมเลย ถ้าจะตีบวกสองนับหนึ่ง สองตีบวก ถ้าจะตีบวกสามนับหนึ่ง สอง สามตีบวกเอานะครับ ปล่อยหัวใจไปกับเสียงเพลงนะครับผมเมื่อกี้ตีบวกฮักไปแล้วนะครับ นับหนึ่ง สองตีเลยนะครับสองพันสิบคราวนี้บวกสามนับเลยหนึ่ง สอง สามนะครับพร้อมแล้วอย่าไปรีรอเลยครับ เวลาเหลือน้อย หนึ่ง สอง สามอัปเกรดติดติดติดอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งติดติดเย้